สวัสดีครับพี่น้องวันนี้หากบครับพี่น้อง กบเขาไงครับพี่น้องมื้อนี้ เอาบรรยากาศเช้าๆครับเจอแล้วพี่น้องกบเขาไง นะครับอุ้ยนะครับนั่นนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องนั่น อยู่ยังไงเลยพี่น้องนั่นนี่โอ้นะครับนี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องกบเขาไงพี่น้องได้แล้วครับ นะครับนี่ได้แล้วครับพี่น้อง นะครับนี่ โอ้ นะครับมาแล้วครับพี่น้องโตที่สี่ครับพี่น้อง เอาพี่น้อง นะครับโอ้นะครับพี่น้อง หมานครับพี่น้องหมานแล้วครับพี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้วครับ นะครับ เจออีกแล้วครับพี่น้องเจออีกแล้วครับพี่น้อง เจอแล้วครับพี่น้องนั่นเด้ครับนอนอยู่เลยครับพี่น้อง นั่นครับพี่น้อง จ๋าๆเลยครับกำลังนั่งอยู่เลยพี่น้อง เด้พี่น้อง เอากบเขาไงพี่น้อง เอา ได้อีกแล้วนะครับพี่น้อง
น้อยๆน้อยๆ
น้อยๆอยู่แต่ว่าได้กบคือกันล่ะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ได้อีกตัวแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับ หมานๆแล้วครับพี่น้อง นะครับ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง นี่หาอย่างสี่สิครับพี่น้อง มองบ่มีน้ำครับก็หาอย่างสี่ครับพี่น้อง ดูพร้อมกันเลยครับพี่น้อง เบิ่งแล้วอย่าลืมครับกดติดตามให้แน่ครับพี่น้อง กดซับกด Subscribe ให้แน่ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผู้ที่ให้กดให้ เจออีกแล้วครับพี่น้องโอ้ยนอนอยู่เลยครับพี่น้อง มันมาแล้วครับพี่น้องมาหลายตัวแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วครับนั่นเด้โอ้ยโอ้โอ้โอ้ครับอันนี้โอ้โอ้นั่น ได้แล้วครับพี่น้อง ได้แล้วนะครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับพี่น้อง ใส่กูก่อนดีครับ ใส่ก่อนครับพี่น้อง นั่นครับมือ หมาแรกครับ เขาแรกก็ได้เลยครับพี่น้อง6 โตแล้ว นะครับพี่น้องหมานครับมองนี่ครับพี่น้อง บ่มีน้ำแต่ว่า กบอยู่ในหูหลายครับพี่น้อง มีแต่ห้อยครับ ตามไปพี่น้อง เจอแล้วพี่น้องกบเขาไง กบเขาลู่ครับมอบกบตุ้มงอบนะตัวนี้อู้ตัวใหญ่แท้ครับพี่น้องให้โชคแท้ ไว้ไอ้ อู้ใหญ่เลยครับพี่น้อง ว้ายหมานหมานพี่น้องหมานหมานตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่โอ้ย ได้หลายแล้วได้หลายพี่น้อง โอ้ยหมานหมานครับพี่น้องหมานหมาน หมานครับพี่น้อง โอ้ยหมานแล้วหมานแล้วพี่น้อง สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ แน่นอนเลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วครับ โอ้อยู่ในน้ำเลยเนาะเนาะโอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องโอ้ โอ้ยน้ำเห็นบ่นะ ยังมีน้ำอยู่เลยครับพี่น้อง อ๋อ เจอแล้วพี่น้องกบเขาไงกบเขาไงพี่น้องโอ้ยก็มาครับพี่น้องมื้อนี้หมาแห้งๆอยู่บางไหนตกเบิ่งเบิ่งได้ไปยัง เอาละครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งน้ำกันนั่นครับพี่น้อง เบิ่งเนาะ โอ้พี่น้อง นั่นพี่น้องอุ้ย เลิกอยู่ครับพี่น้อง โอ้ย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  งานนะงานนะ โอ้ ป๊บพี่น้องโอ้โอ้โอ้ ได้แล้วครับพี่น้อง นั่นพี่น้องโซโซ่เน่โซ่เน่อุ้ยตัวใหญ่พี่น้องโอ้โหก็นึกมาบ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้พี่น้องโอ้ ซ้ำนี่แหละพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องกดซับกด subscribe กดสกริงให้นะพี่น้อง สวัสดีครับผม